ก่อนไปรับชมคลิปทาง top10 มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ เพียงแค่ส่งคลิปเล่นแตก รับเครดิตฟรีไปเลย ส่งมากันเยอะๆนะคะ
จะโผล่มาพร้อมกับแมวเหมียวนะครับผม นี่ครับผม โผล่มายังไงครับผม 336 แถมได้ไปต่อเพิ่มกับตัวคูณอีกแมวเหมียว 1 เหมียวนะคุณผู้ชม โอ้โฮ 6 8 48 จังหวะนี้หวานเจี๊ยบคุณผู้ชม โอ้โฮ ยังไงครับผม ทีเด็ด ทีเด็ดวันนี้ super mega 5,000
เอ้าหมุนฟรี กำลังจะพอเลยครับ <laughs> โอเคมาหมุนฟรีหมุนฟรีไปต่อครับยังไง10ไม้9ไม้ คุณจังตังไม่จ่ายหรือเปล่า8ไม้240ครับแล้วก็เงียบหายไป7ไม้ เงียบหายไป6ไม้มาคูณ14 70 บาทครับแล้วก็ไม่น่าได้ต่อว่าละ ยังไง4ไม้ คูณ16มาเหล่านี้ก็160น่าจะน้อยแล้วแหละตานี้นะครับ น่าจะน้อยเฮ้ยไม่น้อยแล้วท่านผู้ชม 16,000ครับผม เอามา สวยงามครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
แล้วมี 3ไม้จะให้อีกไหม ให้อีกไหม สวยมาอีก14,000งามจัดคูณ24มี120ครับแล้วไม้สุดท้าย ยังไม่มายังไม่มารับ14,000ก่อนรับ14,000ก่อนจะรีบ <laughs> มาครับแล้ว สวยเอ้ย <laughs> โอเคครับผมเสร็จกำไรทั้ง
อุ้ยเต็มแผงไอ้เหี้ย เรียบร้อย จบแล้ว ดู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  อ่ะเรามานั่งดูนี่กันดีกว่าว่าเท่าไหร่ผู้ชม ไม่ต้องเข้า scatter นะแตกนอกเห็นเห็นเย็ดแค่
รอช้าค่ะเพื่อนๆ10การหมุนฟรีรอบนี้เนี่ยไม่รู้จะปังหรือไม่ปังแล้วนี้เข้า scatter เนี่ย free game เนี่ยเข้ามา2รอบติดๆโอ้โหวันนี้คืออะไรไม่รู้นะสงสัยจะคิดถึงน้องแอลมั้งเนี่ยสาวทำสาวใจเอาละ 5K เข้ามาอีก864ยังไงแม่ไว้มาเชื่อมน้ำเขียวแผงนี้อีก432โอ้โห หวานเจี๊ยบของแท้ละจ้า1,304นะคะรางวัล super mega ของเราเหลืออีกแค่7ทีสุดท้ายวายมาเชื่อมหน้าแดงที่320 เดี๋ยวน้องแอลขอพักแป๊บหนึ่งได้ปะถ้าเป็นแบบนี้สงสัยคาถาจะยังไม่มา เอาละค่ะเพื่อนๆเหลืออีกแค่5ทีสุดท้ายนะคะ ไม่รู้ว่าจะปังหรือไม่ปังนะน้องแอลคงให้คำตอบไม่ได้แต่ที่รู้ๆเนี่ยวันนี้มันทุกดอกแน่นอน เอาละค่ะเหลืออีกแค่2ทีสุดท้ายบับไหมบับไหมนะเกี่ยวเข้ามา240ยังไงแม่ยังไม่ไหลไม่เป็นไรหมุนข้างในเริ่มอืดๆเดี๋ยวไปหมุนข้างนอกกันบ้างดีกว่าค่ะอีก1ทีสุดท้ายก่อนบ่ายเธอบับบับโอ้โห รางวัลรวมของเราดอกนี้ 1,800
อีกไม้หนึ่งแล้วกันนะ ใช่มัน พักจ่ายนะ ก็น่าจะเจ๊งอ่ะ ไม่น่าจะรอดหรอก สภาพนี้ เกียม อันนี้ได้เลยนะเนี่ย เกียมใจรอ สุดยอดว่ะ สุดๆ สุดๆไปเลยเพ่ โอ้ยน้ำเงินเนี่ยโอ้ยเออ รอด โอ้ยเออ โอ้ยเฉียดตายนาทีสุดท้าย หมุนสุดท้าย คูดีนะวายแม่งล่วงลงมา โอ้โห ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ นาทีสุดท้าย โอ้โห
มา1ตัวนะ เอาไปค่ะ10การหมุนฟรีเพิ่มการคูณทีละ2นะคะสำหรับวันนี้ เกมกิเลนของเราเนี่ยเคยทำไว้สูงสุดถึง4คูณ49กันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนไม่รู้ว่าวันนี้จะคูณได้สูงสุดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรค่ะขอแค่อย่าเจ็บแค่นั้นพอมาผักกาดร่วงมาแล้วไหลไหมยังไม่ไหลแต่ได้ตัวบวก free spin มาอีก1ตัวบาบเก็บกันไปก่อนยาวๆค่ะวันนี้อยู่กันได้ยาวๆแน่นอนตัวบวก free spin ขยันร่วงมาแบบนี้น้องแอลก็พอให้อภัยได้จ้ะแม่จ๋านาคิวร่วงมาบาบคูณไปอีก5ยังไงไหลมาต่อที่นาเคคูณไปอีก7168สวยงามมากครับน้องๆนาเอร่วงมาโบ81เอาละจ้ะแม่งานนี้เรามีเละเทรถทับแน่นอน256นะคะเก็บรางวัลกันไปก่อนจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรางวัลรวม free game รอบแรกของเรานะไม่รู้จะปังแค่ไหนแต่ตัวบวก free spin วันนี้ขยันร่วงจริงๆนะว่าเขาไม่ได้นะเพื่อนๆดูดิเอาราคาเหลืออีกแค่6ทีสุดท้ายเอายังไม่มาคูณ13นะร่วงมาหน่อยเร็วบับยังไม่ร่วงมาแบบนี้ว่ายังไงจะรัตนาสงสัยต้องเรียกหมอปลามาฟันละมั้งถ้าเป็นแบบนี้เอ้ยบึ้บไหมบึ้บมาหน้าเจไปต่อจ้ะแม่87ไหลไหมไห ไปยาวๆหน้าเคพอเข้ามาอยู่ค่ะไรน้อยแต่ไรนะหน้า10ยังไงหน้า10ว่ายังไงรอบนี้หน้า10เข้าไหมเบิบไหวมาเชื่อมหน้า10แบบนี้2 4 2คูณไปที่19แล้วค่ะเพื่อน ก่อนโตก่อนนี้ว่ายังไงจ้า4 3 2เลขสวยซะด้วยสิ เหลืออีกแค่3ทีสุดท้ายนาเครวงมาคูณไปอีก21 63แล้วค่ะเพื่อนไหลมาต่อที่หน้า A 3ตัวแบบนี้ก็เสียวได้นะคะ69ไปต่อที่หน้า J คูณไปที่25 75.00โอ้โห ฟรีเกมรอบแรกดอก3ของเราก็ถือว่าปังใช้ได้นะคะไม่ถึงกับเกลือมากนะไหลน้อยๆแต่ไหลนะยังพอให้อภัยได้นะเจเข้ามา1 2 1ยังไงแม่ไหลต่อไหมยังไม่ไหลก้อนตรงก็ขยันออกซะด้วยเสียรางวัลเมกะนะคะก้อนนี้1 2 1นะเหลืออีกแค่1ทีสุดท้ายนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่าหรือเอาไปต่อไหมหน้าเจหน้าเจขาดตัวเดียวเสียดายว่าวันนี้ดูหนืดๆยังไงไม่รู้นะคะเพื่อนๆดูไม่ค่อยไหลยังไงไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะทีสุดท้ายก่อนบ่ายเธอก็ยังไม่เข้ารางวัลรวมฟรีเกมรอบแรก
ใครชอบคอนเทนต์นี้ ใครอยากผมไปซื้อทุกเกมในค่ายไหน Pragmatic Play เหรอ กูตาย กูซื้อได้นะ แต่แบบมันเยอะมากเหมือนกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะๆเรียกร้องกันมาผมจัดให้ได้ครับ แต่กูไม่ซื้อ300,000นะ ซื้อไม้ละ30,000อย่างเงี้ยมันก็หนักแล้วนะครับเพราะเกมมันเยอะ เลยครับคุณผู้ชมรับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่นำเล่นตามมาดูว่าผมจะออกไปมีกำไรหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมฝากกดติดตาม3ช่องทางนี้ของผมด้วยนะครับ จากที่ช่องเราได้บินไปผมได้สร้างช่องขึ้นมาใหม่อีกช่องเป็น X3 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกคนที่ support ผมมาครับ
Okay.
แล้วคูณ10อะไรวะ เปิดไม้แรกมันแตกเลยเหรอเกมนี้ไม่ได้แตกง่ายนะเว้ย เอ้า หาราก โชคดีจัดเลยครับเราได้คูณ10ด้วย คือไอ้พวก3ใบ cover ทองนี้มันจะช่วยเป็นฟีเจอร์เสริมให้เรานั่นเองนะ แต่ตะกี้เราได้จำนวนเยอะด้วยนะครับ
Okay.
ได้ตัวจ่ายหลายตัวด้วยมันเลยดี แถมไม่พอเป็นคูณ10ไม้แรกกำไรว่ะ เป็นการประเดิมคอนเทนต์ได้ ถือว่าดีมากนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่จ่ายแล้วหรือเปล่า จ่ายเลขกลมๆด้วยดูดิ กลมๆเลยอ่ะ คือไม่มีเศษเลยเหรอ ชิบหายละ ว่าวหมดเลยว่ะคุณผู้ชม เหมือนจะต้องว่า8ตัวขึ้นนะครับมันถึงจะนี่ อันนี้คือมาเสริม มันจะเป็นฟีเจอร์ อันนี้อัปเกรด แล้วก็คูณได้8นี่ถือว่าน้อยมาก คือตะกี้เราได้มากกว่า8ตัวนะครับ มันเลย แพงด้วย โอเค ก็ว่าวไปซะส่วนใหญ่แต่ได้กำไรครับ
ตัวเอง <laughs> สงสัยจะชิบหายแล้วผู้ชมรอบนี้6ตัวก็เลยห้าว <laughs> พี่ขอโทษเลยเนาะ โอ้โหเจ้าเล่า เฮ้ยสวยเนี่ยแบบนี้สวยเนี่ย โอ้ไม่ไหลเลย แค่เดียวเองว่ะ อุ้ยเหี้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จกู <laughs> โดนดิครับผม ยังไม่จบว่ะ เอ้าไม่ได้กินไว้ โอ้จบแล้ว มาว่ะผู้ชม
จัดไป อย่างนี้ โอเค เข้าใจแล้ว มันต้องอยู่ตำแหน่งที่มันเหมือนคู่ขนานกันอะแบบเนี้ย มันก็จะแปลงร่าง แบบนี้ โอเค เก็ตละ อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่ง โอเค ต้องงี้ดิวะ มันต้องอย่างงี้ดิวะ ตำแหน่งแบบเนี้ย แบบเนี้ยเห็นปะมันจะแปลงร่างกัน ตำแหน่งแบบคู่ขนานกันอะ โอเค ดาวกระจายสักที อุ้ย อุ้ย แปลงร่างกันไป เอาดาวกระจายมา โอ้ย บวกหนึ่งทั้งหน้าจอใช่ไหม ใช่ โอเค ตามนี้ของเด ถ้าได้ดาวกระจายอีกทีดีสัตว์ โอเคป่ะ โอ้ย บอกอยู่ว่าได้ดาวกระจายอีกทีดีสัตว์ ต้องงี้ดิวะ เช็ดม่อน แตกว่ะ แตกเฉยว่ะ ถ้าได้ดาวกระจายอีกทีเป็นเรื่องใหญ่ด้วย อีกทีนึงอะเรื่องใหญ่เลยเพื่อน แล้ว ดาวกระจาย แปลงร่างกันไปเฟี้ยวสัตว์ ทีเดียวเรื่องใหญ่เลยดาวกระจาย มา โหย โอเค แต่แค่นี้ก็เฟี้ยวละ แค่นี้ก็เฟี้ยวละ เช็ดม่อน 416 เท่าสำหรับ PG ครับ และเบ็ด200 เถื่อนชิป
นะต้องได้แล้วจริงๆครับทุกคนไม่ได้พอแล้วนะ ไม่ให้ก็ไม่เอาแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ยสอนหรือเปล่าแบบนี้สอนหรือเปล่า เลยไปแล้ว ยังไงเอ่ย เฮ้ยซ้อนเชยเอาแล้วไงผมว่าต้องได้แล้วแหละจริงๆ ซ้อนขนาดนี้ไม่ได้ก็เกินไปครับผม โอเคบวกอีก8รอบครับทุกคนจริงไม่ได้ก็เกินไปนะซ้อนขนาดนี้แล้วอะ ถ้ามาดีๆเผลอๆอาจจะแตกด้วยครับทุกคน ซ้อนอีกหรือเปล่า อันนี้ได้เลข9เหรอ ไม่ซ้อนนะครับผม ไอ้2ช่อง พอหน้าไหนก็ได้ที่แบบมีตรงเนี้ย ตัว K ตัว A รูปมือรูปมันเนี้ยได้หมดเลยนะ เฮ้ยมาโย ตัว K มาต่อไป ตัว A ก็ได้ K หรือ A ช่องแรก ตัวนี้เฉย เลย10รอบนะครับผม YD YD แล้วยังไงเอ่ยไกลมาช่องกลาง ช่องที่2โอเคได้ Y แบบนี้สวยจัดแตกแล้วครับทุกคน แตกเฉยนึกว่าจะโดน ได้รอบนี้นะครับผมเน้นๆเลยนะ สวย แตกสุดๆครับทุกคนช็อตนี้ Y 3ตัวนะครับผม2ตัวก็ว่าดีแล้วนะอันนี้3ตัวเลยนะครับทุกคน เอาเรื่องจัดได้ทีนึง วางไว้แค่ประมาณ100เท่านะครับทุกคนตอนนี้200เท่าไปแล้วนะครับผมมาอีกดอกอีก450ไกลมาช่องแรกหรือเปล่า ถ้าซ้อนอีกนี้น่าจะแตกยับกว่านี้นะครับเนี่ย สวย80เน้นๆครับทุกคน โอเคได้อีก คูณ24แล้วนะครับผมคูณยังเยอะ แล้วเราเลยตั้ง10รอบอะครับทุกคน 2,000 ต้องมีแล้วปะ 1,616 นะครับผมเน้นๆ42มาอีก117ครับทุกคนแล้วก็มาอีก63แล้วก็มาอีก390เอาเรื่อง570นะครับผม เล่นเป็น10เป็น20ก็ไม่ได้แบบนี้นะครับเนี่ยพอเล่นไปน้อยๆนี่ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ รู้สึกว่าแตกดีกว่านะครับผม โอเคก็รอบนี้นะครับทุกคนเข้า free game bet 5นะครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทาง top10 นะคะ